อยู่ไหน ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่แถวนี้
ก็กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ผมได้กลับมาป่าที่เดิมนะที่ วันนั้นผมได้นัดกับอาจารย์มา ก็วันนี้อาจารย์ได้นัดผมมาเพื่อจะมาลงอาคม มีดที่ผมไว้พกเข้าป่านะทุกคน ก็ วันนี้ผมได้เตรียมของมาด้วยนะที่อาจารย์ให้เตรียมมานะครับ <coughs> ก็ จะมีพวก ธูปเทียนนะทุกคน นี่นะครับผมได้เตรียมมาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ จะเป็น น้ำมนต์นะครับ อันนี้ผมได้ไปขอจากหลวงพ่อมานะครับ ก็วันนี้ผมได้เอาของกินมาให้กับพระอาจารย์ด้วยนะก็จะมีพวกขนมปังนะครับน้ำดื่มแล้วก็จะมีกาแฟ พวกโอวัลตินนะครับ ก็มีอยู่ PFC คนหนึ่งนะที่เขา ได้บอกว่าตอนคลิปที่แล้วนะที่ผมเจอเด็กมาขอความช่วยเหลือนะคือเขาได้ ถามว่า ทำไมไม่ช่วยน้องทำไมแบบ ไม่ให้แบบไม่พาน้องออกจากป่าอะไรประมาณเนี้ยผมก็บอก <coughs> ไอ้ที่ผมไม่ได้ช่วยเนี่ยคือ ผมไม่รู้นะว่าเด็กคนนั้นมาจากไหนนะทุกคนแล้วมาอยู่ในป่าลึกอย่างนี้ได้ไงนะทุกคนคือแบบถ้าสมมติผมไปช่วยน้องแล้ว แบบปอบ แบบกลายร่างแบบ มาเป็นน้องเนี่ยคือผมนะที่จะโดนมันเล่นงานนะผมเลยเลือกที่จะออกจากป่าก่อนนะทุกคนเพราะตอนนั้นก็เริ่มจะมืดด้วยนะ ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปหาอาจารย์กันก่อนเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวไปกันเลยครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้เดินเข้ามาในป่าแล้วนะทุกคน ก็เกือบจะถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ก็บริเวณนี้ก็ เงียบเหมือนเดิมนะป่าตรงนี้ ไม่มีเสียงปอบไม่มีอะไรนะ ป่าอย่างนี้ผมว่าปลอดภัยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเดินไปเราก็ต้องดูหน้าดูหลังเหมือนเดิมนะทุกคน เราไม่รู้ว่ามันจะโผล่ออกมาจากทางไหนนะทุกคนเพราะ ปอบนี่เหมือนมันชอบซุ่ม ทำร้ายคนอยู่นะไอ้ปอบพวกนี้ ก็เดี๋ยว เราก็ จะต้องเดิน เข้าไป อีกไกลนะเดี๋ยวแต่เราต้องเร่งฝีเท้าหน่อยนะทุกคน ไม่รู้ว่าเรา จะเจอปอบหรือเปล่านะทุกคน ก็ เงียบนะครับป่าที่ตรงนี้ ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาลงอาคมนะ มีดที่ผมเอาเข้าป่าบ่อยๆนะทุกคน คือพระอาจารย์ก็อยากจะลงอาคมให้ตั้งนานแล้วนะทุกคน แต่คือผมไปไม่ถึงแกสักทีนะ ก็เจอปอบตลอดนะเลยวันนี้ผมเลยรีบมาหาแกเลยนะทุกคน ต้องเดินเข้าไปอีกไกลนะเราต้องดูหลังให้ดีนะทุกคน แต่มีดนี่ต้องติดมือตลอดนะทุกคน แล้วก็มีดพกก็อยู่เอวผมนะเหมือนจะมีเสียงมาจากทางด้านหน้านะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องรีบวิ่งไปหาที่แอบก่อนนะทุกคน ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นเสียงใครนะ เดี๋ยวผมต้องหาที่แอบก่อนนะทุกคน ถ้าผมอยู่ข้างล่างนี่ ผมอาจจะเสร็จมันได้นะ ถ้ามันเป็นปอบอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอยู่ที่บนหินก้อนใหญ่นะก็ตรงนี้ก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน สูงอยู่นะครับ ผมจะขึ้นมาแอบอยู่ด้านบนนะ ผมไม่รู้ว่าเมื่อกี้เป็นเสียงอะไรนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเปล่าหรือเป็น แต่ผมว่าน่าจะเป็นปอบนะครับ ทุกคนได้ยินไหมครับ ผมจะไม่พูดเยอะนะครับ ผมจะรอดูอย่างเดียวนะเสียงน่าจะอยู่ข้างในทุกคนผมเจอแล้วนะครับอยู่ข้างหน้าเราเองนะครับ ตอนนี้เราต้องเงียบไปก่อน
ตัวเจ้า หอมยิ่งนัก เจ้าคิดว่า จะแอบฆ่าพ้นหรือ ไอ้มนุษย์ อยู่ไหน อยู่ไหน ข้าอยากพบเจอเจ้า ไอ้มนุษย์ อยู่ไหน ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่แถวนี้ ออกมาให้ข้ากินได้ไหม ข้าหิว ข้าบอกว่าหิว เฮ้ย เจ้ามนุษย์มันไปไหนวะ ตัวเจ้าเนี่ย หอมลอยมาเลยนะ เฮ้ย เอ็งใครวะ
ไอ้ปอบขี่เลื่อน
นั่นน่าจะเป็นท่านอาจารย์เรานะทุกคน
ลง
ครับ ผมอยู่ข้างบนนี่ท่านอาจารย์ ผมได้แอบมันมาสักพักแล้ว
เตรียมอะไรมาบ้างไหม
ผมเตรียมมาครบเลยครับที่อาจารย์ให้ผมเอามา
พร้อมตายหรือยังมึง
เฮ้ยตอนนี้พระอาจารย์เราเขามาช่วยเราแล้วนะ
ปอบขี่เลื่อน
เดี๋ยวเราจะไป ลงไปช่วยพระอาจารย์อีกคนนึงนะ
ยังมึงไม่ต้องถึงกูหรอก
ตอนนี้สูงมากเลย
ไอ้ปอบขี่เลื่อน ไอ้หมาขี่เลื่อน
พระอาจารย์ มาช่วยเรา
แดกตีนกูไป
โอ้ ผมไม่นึกเลยว่าพระอาจารย์จะมาช่วยผม เอาไงกันต่อดีครับ
เอาติดตัวไว้หนึ่งอัน
ครับ
เอาไว้
นี่ครับพระอาจารย์ให้ผมเอาไว้ติดตัวนะครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะทำพิธีก่อน มึงกรีดร้องหาพ่อมึงหรือไง
พวกมึงโดนแดกแน่
เอาเป็นว่า
ครับพระอาจารย์ก็จะทำ
วันนี้คงจะเป็นวันสุดท้ายของมึงแล้วล่ะ
พิธีให้เราแล้วนะ คน มันอยู่ด้านโน้นนะ ตอนนี้พระอาจารย์ครับผม
เดี๋ยวผ้าขาวนี่ไหลผูกให้ทั่ว บริเวณรอบๆ
ได้เลยครับ
ให้จานถือให้ไหม
ได้ครับ
จานถือไม่ได้นะ ไม่เป็นไรนะ
ครับผม
จานยังไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้ จานอยู่แต่ในป่า มันไปแล้ว แต่เดี๋ยวอีกสักพักมันคงจะมา เดี๋ยวจานถือก่อนแป๊บหนึ่ง จานขอพกมีดใบนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวจานแทงหัวให้ด้วย เอา ได้หรือยัง
ถ้าจะรับยัง ไม่รู้ตอนนี้มันหายไปไหนนะครับ
มันอยู่บริเวณนี้เนี่ยแหละ มันคงจะแอบมองอยู่
นี่ครับของที่ผมเตรียมมาให้พระอาจารย์
ปอบตัวนี้มันเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมของมัน
นี่ครับ
ระวังให้มาก อันตรายมันมาได้ตลอด เตรียมมาพร้อมใช่ไหม
พร้อมครับพระอาจารย์
ไฟแช็ก
นี่ครับ
อยู่ห่างอาจารย์หน่อย อยู่ห่างอาจารย์อยู่ห่างไปเลย เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ มันคงจะแอบดูอยู่แถวเนี้ยแหละแต่มันไม่กล้าเข้ามา เชื่อไหมไอ้ปอมนี่มันเคยเจอกับอาจารย์ไว้แล้วครั้งหนึ่ง
แล้วเป็นไงบ้างครับ
มันหนีหัวสุดหัวสุดนะเด้
อ๋อ ปอบตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นปอบ
จริงๆก็เป็นพระที่ดีนะจริงๆอ่ะ
พระวิมลนะ ครับ
แต่ว่า คุณสายมนต์ดำขอบน้ำไว้หมดแล้ว
ครับ
ไอ้เวนติดยากติดเย็นเหลือเกินนะ โอ้ย เทียนเองมันหักนี่หว่า โอ้ยติดยากติดเย็นเดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์จะหาวิธีดู อ้าวได้แล้วนี่หว่า
ให้ผมช่วยไหมครับพระอาจารย์
เวน ไม่เป็นไร นี่เป็นพิธีพื้นบ้านของอาจารย์นั่นแหละ จุดเลย
ครับ
เอ็งจุดธูปจุดเทียนให้ทั่วเอา จุดไว้ด้านหน้าลูกดอกหนึ่งแล้วก็มาจุดตรงนี้ดอก
ได้
แยกๆกันไป ได้ยินเสียงหรือเปล่า
ได้ยินครับพระอาจารย์
ไอ้ปอมนี่มันหวยหวน ผ้าขาวนี้เป็นผ้าขาวที่อาจารย์ได้ลง ยันอักขระไว้หมดแล้ว เอ็งไม่แปลกใจหรือว่าทำไมมันถึงไม่กล้าเข้ามา
ครับ
น้ำมนต์ ได้เอามาจากวัดไหมเนี่ย
ใช่ครับเอามาจากวัดครับ
วันนี้กูคงจะแดกเนื้อปอบแทนข้าวแล้ววะ โอ้ย เป็นเพียงแค่ปอบขี่เลื่อนตัวหนึ่ง
อาจารย์ครับ
บางอาไหลกินคนไปทั่ว ว่ายังไง
เทียนล้มครับอาจารย์
ไม่เป็นไร อาจารย์ได้ผูก ผ้าขาวไว้หมดแล้ว เอ็งห้ามออกไปจากที่นี่นะ
ครับผม
ไป เดี๋ยวก่อน เตรียมมีดเตรียมอะไรไว้
ครับผม
เดี๋ยวพักหนึ่งมันจะมาแล้ว
อันนี้อาจารย์ลงอาคมให้แล้วใช่ไหมครับ
มีดใบนี้เหรอ
ครับ
ลงแล้วอาจารย์ไม่เห็นแล้วอาจารย์เป่าน้ำมนต์ไว้ทั่วเลย
ครับ
แต่เดี๋ยว ถ้าจะให้ดีกว่านี้ต้องฝากไว้อาจารย์ไว้สักคืนสองคืนแหละ
ได้ครับ
เดี๋ยวไว้ยังไงเสร็จภารกิจนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอเอากลับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้อาจารย์เอามาให้ ไม่ก็มาลื่น
ครับผม
นี่แหละ แล้วจะให้ดีนะ แต่นี่มันยังไม่ได้เต็มที่หรอก แต่โดนมันก็อาจจะเจ็บอยู่บ้าง
ครับ
แต่ถ้าเป็นมีดทั่วไปแล้ว ทำอะไรมันไม่ได้เลย ลองดูแล้วกันนะหนุ่ม
ครับ
เดี๋ยวเอา ใบนั้นเข้าไปอันใหญ่นั่นนั่นนะเจอไหมที่อาจารย์ปักเอาไว้น่ะ
ครับผม
เอาไปเลย ไว้ป้องกันตัว เดี๋ยวอาจารย์ขอมีดใบเล็กเนี่ยแหละ
ครับ
ปอบนี่เต็มไปด้วยวิชาอาคมทำอะไรมันมากไม่ได้
เหมือนมันอยู่ข้างหลังนี่นะ พระอาจารย์
ที่ร้องหาพ่อมึงหรือไงวะ ออกมา ไม่ต้องแอบ ออกมาเผชิญหน้ากันหน่อย มันมาแล้วหนุ่ม
แล้วมันจะกล้าเข้ามาตรงนี้ไหมครับ
<laughs> ยากหน่อยวะ เผลอๆมันโดนรอบนี้ มันอาจจะไม่กล้าโผล่หัวออกมาให้มึงเห็นแล้วก็ได้ เอาจริงนะ มันมาแล้ว
ทุกคนครับ ปอบมัน มาแล้วนะครับ แต่เหมือนมันไม่กล้าเข้ามานะครับทุกคน
<laughs> ไอ้หน้าโง่ พร้อมตายหรือยังวะ เข้ามา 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 เข้ามาวิมลเข้ามาวิมล
เป็นพระวิมลนะครับ
ไอ้วิมลเข้ามา
แต่ตอนนี้ท่านได้กลายเป็นปอบไปแล้ว
เข้ามาวิมล วิมลเอ้ยวิมล วิมลวิมลวิมล เข้ามา
ท่านอาจารย์มันกำลังทำอะไรอะครับ เหมือนมันกำลังจะเสกอะไรอยู่นะครับพระอาจารย์
โอ้ย วิชาอาคมมันไม่ได้แกงกล้าเหมือนเดิมแล้วล่ะตอนนี้ มึงทำเหี้ยอะไรของมึงวะ กูให้มึงเข้ามา ไอ้เฮียนี่แม่งพูดจ้าแม่งไม่ค่อยรู้เรื่อง มึงได้เอาหนังกระติกมาไหม กูจะซัดเข้าที่กะโหลกมันสักทีหนึ่ง
ผมไม่ได้เอามาเลยครับพระอาจารย์พอดีผมรีบเข้ามา
ครั้งหน้าเอามา
ได้เลยครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะซัดกะโหลกมันให้สักทีหนึ่ง
ครับผม
ไอ้เฮียนี่เรียกแล้วทำเมิน ไอ้ควาย ควาย เข้ามา
นี่ เราก็อยู่ ในวงที่พระอาจารย์ได้ผูก
กูให้มึงเข้ามา
ให้ผมผูกผ้าขาวไว้นะมันเลยไม่กล้าเข้ามานะทุกคน
โอ้ยเฮียน้ำ เฮ้ยไม่กล้าเข้ามา อะไรของมึงวะ เฮ้ย ครั้งนี้เราอาจจะ ยังไม่ได้ไล่มันแล้วกัน
ครับ
ทำพิธีคร่าวๆ เดี๋ยวมีดใบนี้เองฝากไว้ที่อาจารย์แล้วกัน
ได้เลยครับ เฮ้ย
ผ้าขาวที่อาจารย์ให้ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ครับ
ที่ให้เองไว้อันหนึ่ง
ใช่
อยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋าครับ
ที่เบาหลวงแล้ว ระวังเดินทางกลับ
ครับ
เองก็ถือไว้มันอาจจะได้ไม่เห็นเอง
ครับ ผ้านี้ช่วยได้ใช่ไหมครับ
นั่นแหละ ช่วยได้เยอะเลย มันอาจจะเข้ามาแล้วกัดแต่อาจจะทำอะไรเองไม่ได้
ครับ
ระหว่างนี้ ถ้าเองจะกลับเองก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วกัน
ครับผม
เพราะว่าอาจารย์ก็ยังไม่พร้อมที่จะตามล่าหรือว่าขะแกงอะไรของมันหรอก
ครับ
เมื่ออาจารย์รู้นะว่าเองเข้ามาที่นี่อาจารย์ก็รีบมาดักก่อน
ครับ
พ่อรู้ว่าไอ้เหี้ยนี่มันชอบมาดักกินคน อาจารย์ก็ทำอะไรมันมากไม่ได้ นะในระหว่างนี้ แต่ใน ครั้งหน้าแล้ว อาจารย์คิดว่าอาจารย์อาจจะปราบมันได้
ครับ
แต่ไม่ต้องห่วง อาจารย์ทำอะไรมันไม่ได้มันก็ทำอะไรอาจารย์ไม่ได้เหมือนกัน
ครับผม
แต่วันหน้าไม่แน่นะ มึงเอาหนังกระติกมาแล้วกัน
ครับ
กูจะซัดกะโหลกมัน
ได้เลยครับ
ไอ้วิมล เฮ้ย ออกมา ไอ้เหี้ย วิมล ออกมา
ผมว่ามันน่าจะไปแล้วนะพระอาจารย์
มึงออกมา เฮ้ย มันยังกรีดร้องอยู่ ถ้าเอ็งจะกลับก็กลับ ไปทางนี้แล้วกันนะ
ได้เลยครับ
นี่ไงทางนี้
ครับ
กลับไปเลย เพราะว่า มันหิวอยู่
ครับ
อาจารย์ไปส่ง
ได้เลยครับ
ไปเถิด
ไม่วันนี้ ก็วันหน้า
เสียแรงเปล่าๆอาจารย์ตามมันมันก็วิ่งหนีหางจุดตูด ตามมันก็คงไม่ทันใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ ไปครับพระอาจารย์ ผมเก็บของเรียบร้อยแล้ว
ได้เลย
นี่เดี๋ยวอาจารย์ไปส่งผมใช่ไหมครับ
ไปก่อนเลยเดี๋ยวอาจารย์คุมหลังให้
ได้ครับ คน ดีนะครับที่อาจารย์ มา หาผมก่อน ถ้างั้น
มาเลย
ถ้ามันหัน มาหาผมที่ตอนอยู่ข้างบนนี่ผมอาจจะโดนมันนะ
เดินตามมาหาเหี้ยอะไรวะ
ปอบตัวนี้เป็นปอบพระ วิมลนะทุกคน มันได้แอบอยู่ข้างในป่านู้นนะ
กูอยากจะเฉาะหัวมึงสักทีเหลือเกินว่ะ กูคันมือคันไม้ไปหมดแล้วตอนนี้ จัดแม่งให้สักทีดีไหม ฮะ เว้ยมันไล่
มันแค่นี้เหรอวะ
กูมาแค่ไหนกูไม่รู้ แต่มึงไปเรียกทั้งโคตรทั้งเงามึงมาหากูด้วยแล้วกัน กูมาคนเดียวกูก็ไม่จำเป็นต้องกลัวสัมภเวสีอย่างพวกมึง
ไอ้แก่นี่อยากโดนแดกเหรอวะ
ไปให้พ้นไปให้ไกลตีนกูนี่
มึงอยากโดนแดกหรือไงวะ
เดี๋ยวครั้งหน้ายังไง มึงเตรียมกินล่องหลั่นป่าแล้วกัน
รอบหน้ากูแดกพวกมึงทั้งสองคน
ไล่เธอละ
พวกมึงรอเลย
อาจารย์รอผมด้วยครับ ทุกคนตอนนี้พระอาจารย์ก็กำลังจะไปส่งผมที่ทางออกนะครับ
น้ำแม่งเยอะชิบหาย นุ่มรีบเดินทางกลับแล้วกัน
ครับ ก็ผมขอบคุณพระอาจารย์มากนะครับที่วันนี้มาช่วยผม
ไปเถิดไปเถิด
ครับนี่พระอาจารย์จะ
ดูแลตัวเองด้วย
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์
ไอ้หนุ่ม
จัดการมันเอง
ครับผม
เอ็งจะโดนแดกแน่
เดี๋ยวครั้งหน้า
คนนี้ พระอาจารย์ให้ผมกลับก่อนนะครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าอาจารย์นั่นแหละอาจารย์จะยืมมีดเองไปสักวันสองวันนั่นแหละ
ครับผม ครับผม
อาจารย์จะเอาไปลงวิทอาคมอะไรเนี่ย
ครับ
สักวันสองวัน บอกเลยดีแน่
ครับ
ไปรีบไป
ครับ ตอนนี้พระอาจารย์เราก็ได้กลับไปแล้วนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ออกมาจากบริเวณที่เจอปอบเมื่อกี้แล้วนะทุกคน ก็นี่จะเป็นทาง ที่ผม จะกลับไปหารถแล้วกลับบ้านนะทุกคน ก็พระอาจารย์ได้เอามีด ผมไปเล่มหนึ่งนะเพื่อจะไปลงอาคมให้นะทุกคน ก็ ผมโชคดีมากเลยนะครับที่ผมได้ยินเสียงก่อนแล้วผมรีบ ปีนหินขึ้นไปแอบนะถ้าผมแบบมัวยืนรอดูว่าเป็นใครนี่ผมอาจจะโดนมันเล่นงานได้เลยนะครับ ก็โชคดีมากเลย ก็คลิปนี้ก็ฝาก ทุก พี่ๆ FC ทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าผมอาจจะมาหาพระอาจารย์แล้วจะไปปราบมันนะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ